ของใครโทรศัพท์ใคร ของใครน่ะฮัลโหล โล
ฮัลโหล
อ่ะคุย ก่อนเนี่ย ฮัลโหล เก่งก่อน เก่งก่อน เก่งก่อนนะ เก่งก่อน มาจี ไม่ เล่นไม่ใช่ มา นั่งลง นั่งลงดีกว่า เออ ถ่ายรูป เร็ว น้องแบมถ่ายรูปเร็วเออถ่ายเออถ่ายพ่อด้วยน้องแบมก็ถ่ายพ่อด้วยเร็ว เห็นไหม ถ่ายยกขึ้น เอายกโทรศัพท์หนูขึ้นถ่ายรูปเออถ่ายถ่าย ถ่าย เห็นไหม เออเอาถ่ายถ่ายพ่อหน่อย เพื่อนถ่ายรูปไหม เอาถ่าย ต้องถ่ายรูปไหมเอาถ่ายพ่อด้วยพ่อเดินมาเอาถ่ายพ่อด้วยพ่อเดินมาเร็ว ถ่ายรูปเร็ว
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่เล่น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 
ไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวไฟดูด
ปล่อยดิปล่อยไหม ปล่อยไหม ไม่เล่นไม่เอา
มานี่มานี่เลยออกมาออกมาออกมาเล่นมานี่มานี่
แบบ หนึ่ง
ออกมาเร็ว ออกมาเลยออกมาเลย
มันก็ปีนไม่นี่
นี่ปีหน้าปีหลังมาปุ่นขึ้นมามัน ไปถ่ายรูปไป
เอานั่งเล่นลูกนั่งเล่น
นี่สิเปียกเหี่ยวจริง
เอา เออมันเหี่ยวเอาแก้ว แบมน้องแบมน้องแบมเดี๋ยวก็หกล้ม
ไม่เอาพ่อปูปูปูข้างบน มันไม่เฉยๆก่อนไม่ใช่ปู
ดูเอาเราปลูกอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
อย่างนั้นไม่ได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมัน
เล่น
มันเหนียว
เออดูการ์ตูนให้เขาดูการ์ตูน ไหนส้มเออนั่นแหละ นี่อะไรในการ์ตูน ไหน เออการ์ตูน
นี่แครอท
เห็นไหม
แบร์
<laughs>
จะแบร์เปล่า
อืม นี่กล้วยเห็นไหมกล้วย
ไหน
กล้วย เห็นกล้วยไหมนี่แล้วดูดูเหมียวน้องแบมเห็นเคยเห็นเหมียวไหม เห็นไหมเหมียว เออเหมียวน้องแบม มันร้องยังไงเหมียวร้องไง ฮะเหมียวร้องยังไง เหมียว เหมียว
ถ่ายรูปให้พ่อหน่อยถ่ายรูปให้พ่อหน่อย ถ่ายรูปให้พ่อ
ถ่ายรูปให้พ่อยกขึ้นนี่ยกขึ้นถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้พ่อ
ยกขึ้นถ่ายรูปให้พ่อยกขึ้น
ถ่ายรูปให้พ่อหน่อย
อ่ะ มาถ่าย ถ่ายเร็ว เร็ว ถ่ายรูปก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล แบมอยู่ไหน